ถัดมาค่ะ ชื่อก็คุ้นๆไปดูกันหรือยัง หลานม่านะคะ ทีมนี้ชื่อว่าหลานม่ากรุ๊ปค่ะ อาม่าดูอยู่เปล่าทางบ้าน ฝากแชร์ฝากไลค์กันด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อากงอาม่า alert คืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย 3 2 1 เชิญค่ะ
ทุกคนนะคะแม้แต่ตัวเราคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักค่ะ อาจจะเคยเผชิญปัญหาหนึ่งร่วมกันค่ะ นั่นก็คือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ส่งผลเสียค่ะ ทั้งด้านการเงินแล้วก็ด้านสุขภาพของเราค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะที่มีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งค่ะที่รุนแรงมากนั่นก็คือโรคกระดูกพรุนนั่นเองค่ะ โรคกระดูกพรุนนี้นะคะส่งผลและทำงานสอดคล้องกับส่วนกระดูกส่วนสะโพกค่ะ เมื่อผู้สูงอายุนะคะล้มลงค่ะ ส่วนสะโพกนี้นะคะจะมีอัตราที่สะโพกหักเนี่ยสูงมาก เราจะเห็นนะคะว่า ค่ารักษาเนี่ยอาจสูงได้ถึง 200,000 ต่อครั้ง และส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างที่เราไม่สามารถประเมินได้เลยค่ะ จากงานวิจัยจาก PubMed นะคะ และกรมควบคุมโรคค่ะ ได้ระบุไว้ค่ะว่า20%ของผู้ที่สะโพกหักนะคะ หากไม่ได้รับการเข้ารักษาอย่างทันท่วงที จะมีโอกาสเสียชีวิตภายใน 1 ปีค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูลักษณะการล้มกันบ้างนะคะ ว่าจะมีในทิศทางไหนได้บ้างค่ะ เราก็สามารถแบ่งเป็นหลักๆได้3ท่าค่ะนั่นก็คือการล้มไปด้านหน้าไปด้านข้างแล้วก็ไปด้านหลังค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะ เลือกที่จะโฟกัสกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุค่ะ นั่นก็คือลักษณะด้านหลังค่ะ เนื่องจากด้านหน้าและด้านข้างนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่เป็นท่าล้มของผู้ที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ ทีนี้ค่ะ พอเราล้มไปด้านหลังแล้วนะคะ ส่วนอวัยวะที่เราจะล้มลงค่ะ จะเป็นส่วนสะโพกค่ะ เนื่องจากเหตุผล 3 ประการค่ะ นั่นคือข้อแรกจากที่กล่าวไปข้างต้นเรื่องโรคกระดูกพรุนนะคะ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิงค่ะ และ 2 สะโพกค่ะ เป็นจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายค่ะ ถ้าเราล้มเนี่ยจุดตรงสะโพกเนี่ยจะล้มไปก่อนเพื่อนเลย และข้อที่ 3 ค่ะ จากงานวิจัยค่ะ พบว่าท่าล้มของผู้สูงอายุนะคะ ถ้าล้มโดยที่สะโพกลงเนี่ยจะมีจำนวนมากที่สุดในบรรดาท่าล้มอื่นๆเลยค่ะ เราเลยกำหนดกลุ่มเป้าหมายแรกค่ะ เป็นผู้สูงอายุเพศหญิงนะคะวัย 60 ปีขึ้นไป มีให้ความสำคัญกับครอบครัวค่ะ ไม่อยากให้ลูกหลานเป็นห่วง ชอบแกดเจิตอะไรบางอย่างที่ถ้าเรา adapt มาแล้วเนี่ยเราต้องมีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตค่ะ มีโรคประจำตัวนะคะ เป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดันโลหิตสูงค่ะ เมื่อเรามาดูจำนวน Market Size นะคะ จะพบว่าผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะมีสูงถึง 3.7 ล้านคนด้วยกันค่ะ จากความเสียหายและที่เรากล่าวไปข้างต้นนะคะ เลยเป็น Objective 3 อันหลักค่ะ นั่นก็คือเราต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกู้ชีพค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะ ได้รับการรักษาที่เร็วขึ้น ที่จะส่งผลต่อให้ เพิ่มอัตรารอดชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ นำมาสู่ solution ของเราค่ะ อากง อาม่า Alert เข็มขัด Airbag ที่พร้อมส่ง SMS แล้วก็โทรแจ้ง 1669 ค่ะ ทำเลย ทำไป เนื่องจากมันเป็นตัว demo ก็เลย ขออนุญาต take time นิดนึงค่ะ เรามาดูหลักการทำงานคร่าวๆของมันก่อนค่ะ คือเมื่อเซนเซอร์นะคะตรวจจับการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงค่ะ จะมีมอเตอร์ 2 อันก็คือ gyroscope กับaccelerometer นะคะ airbag จะทำงานค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตัวบอร์ด AIS ค่ะ จะส่ง API ค่ะ ส่งแจ้งญาติ SMS ค่ะ หากญาติไม่ respond ภายใน 2 นาที ระบบค่ะจะโทรแจ้ง 1669 ให้ประสานงานส่งรถกู้ภัยไปยังที่อยู่ของตัว user ค่ะ ทั้ง loop ที่กล่าวมานะคะ จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 3.3 นาทีค่ะ ตัวเลขนี้สำคัญยังไงนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันค่ะว่า ถ้าเราล้มโดยที่ไม่มีอะไร back ข้างหลังกับถ้าเรามี airbag เนี่ย ความแตกต่างที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร ถ้าเราล้มโดยที่เอาสะโพกลงอะค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอะความเจ็บปวดอะค่ะ จะอยู่ในระดับสีแดง ระดับสีแดงนี้หมายความว่า ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จะส่งผลถึง การเสียชีวิตค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะที่เสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่อะค่ะ มันเกิดมาจากที่รถโรงพยาบาลมาไม่ทันค่ะ ฉะนั้นค่ะ product ของเราค่ะ จะลดความรุนแรงของบาดแผลดังกล่าว โดยมีแอร์แบ็กมาซับตรงส่วนที่ลงค่ะ ก็คือตรงข้างหลัง จะทำให้ลดระดับความรุนแรงจากสีแดงมาเป็นสีเหลืองและสีเขียวถัดไปค่ะ เราค่ะคำนึงถึง user เป็นหลัก ทุกคนค่ะมีข้อกังวลว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นเข็มขัดอ่ะ มันจะอึดอัดไหม เขาจะใส่ไหม มันจะรัดแน่นไหม ปรากฏว่า 8 ใน 10 คนค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัด และคิดว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมที่ดีมาก อยากให้มันเกิดขึ้นจริง และมีผู้ใช้บางส่วนที่ใช้กระเป๋าคาดเอวอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้สึกอึดอัดหรือ อะไรค่ะ Business Model ของเรานะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นว่าจำนวน ผู้สูงอายุเพศหญิงค่ะ จะมีสูงถึง 3.7 ล้านคน ถ้าในปีแรกนะคะ เราสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เพียง 1% หรือ 300,000 คน เราจะสามารถทำยอดขายได้ถึง 150 ล้านบาทที่ประมาณการ 5,000 บาทต่อชิ้นค่ะ พวกเราค่ะคาดหวังว่าอัตราผู้ป่วยการบาดเจ็บนะคะ จากการหกล้ม และพลัดตกหกล้มจะลดน้อยลง จากค่าเป้าหมายที่กรมควบคุมโรคกำหนดไว้ และขยายผลโดยการนำ Machine Learning ค่ะมาลดความผิดพลาดในการทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีความคล่องตัวมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้น ขยายฐานลูกค้าค่ะ ไม่เพียงจะเป็นผู้สูงอายุเท่านั้น แต่สามารถเป็นสถานพยาบาล นักกีฬา หรือแม้แต่ประกันภัยก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็น mock up ค่ะ mock up airbag ก็คือจะมา save ตรงนี้ ถ้าล้มไปเนี่ยเราก็จะตรงสะโพกก็จะไม่โดนพื้นโดยตรงค่ะ นี่แล้วก็จะมีเสียงalert ค่ะอ๋อดีแจ้งเตือนมาพอดีเลยนี่ พอเซ็นเซอร์ทำงานแล้วค่ะ ตัวบอร์ดค่ะ ก็จะส่ง SMS แจ้งญาติไปค่ะว่า เอ้ยเนี่ย ตอนเนี้ยมีคนกำลังล้มอยู่ให้มาช่วย ถ้าตอบกลับไม่ทัน 2 นาที ระบบก็จะโทรเรียก 1669 ให้ได้เลยค่ะ ก็กลุ่มเรามองว่าเทคโนโลยีนะคะ จะเป็นเป้าหมายสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ เราเชื่อว่าเราทำได้ และเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแข็งแรงและมีคุณภาพไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เสียงเชียร์มาเลยด้วยการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและ demo ได้ทันการด้วยนะ มา 4 นาทีกับกรรมการนะคะ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ชอบ energy นะฮะ แล้วก็ชอบในสิ่งที่ทำ research มาถามนิดนึงอย่างเมื่อกี้เป็นตัวอย่างจริงๆ เวลามันไม่ทำงานเนี่ย เราได้คิดเผื่อไหมว่ามันจะเช็คยังไงอะว่าตอนที่มันไม่ work airbag ไม่ทำงานอย่างเคสตะกี้ครับ
จริงๆ แล้วระบบการทำงาน Airbag จะเหมือนกับคล้ายๆ Airbag ของรถเลยค่ะ คือจะตรวจจับจากการเคลื่อนไหว แต่เนื่องจากพวกเรามีเวลาที่จำกัดเราก็เลย mock up ขึ้นมาโดยการเป็นดึงสลักแก๊สให้แบบแก๊สมันทำงานนะคะ คือของจริงจะไม่ได้ใช้แบบ manual แบบนี้ค่ะ
ได้ครับ มีวางแผนที่จะใช้ AIS Technology ในการตรวจสอบหรือ Self Assessment ของ System ไหมครับ
คาดว่าจะมีการติดเซ็นเซอร์ในการวัดเรื่องของการไหลอะไรเงี้ยครับอาจจะใช้ร่วมกับตัว Magellan ในการมอนิเตอร์ดูได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอ๊ะใช้ซ้ำได้ไหมครับ
ถ้าในส่วนบอร์ดของอิเล็กทรอนิกส์สามารถใช้ซ้ำได้ครับแต่ส่วนของ Airbag ขึ้นอยู่กับว่าก็ไม่สามารถใช้ซ้ำได้ครับ
3,000 ตุ้มเดียวทิ้ง
เฉพาะ
จริงๆจริงๆตัวราคาของ Airbag กับตัวเข็มขัดที่เป็นบอร์ดจะราคาไม่เท่ากันค่ะ เราคำนวณไว้ว่าถ้าเป็นตัว Airbag เฉยๆเนี่ยจะไม่ให้เกินราคาประมาณ 1,000 ค่ะ ส่วนเหตุผลที่ Airbag ไม่สามารถทำงานใช้ซ้ำได้เนี่ยเพราะว่าถ้ามันทำงานออกมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องพับเก็บเข้าไปใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาว่าถ้าผู้ใช้งานค่ะ พับเก็บไม่ถูกที่ หรือแบบว่าพับเก็บไม่ถูกวิธีเนี้ยมันจะไม่ทำงานออกมา เราเป็นห่วง concern ตรงนี้ก็เลยมองว่าใช้ครั้งเดียวคุ้มค่ะ
ผมชอบทีมนี้ได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือเราไม่ได้ specific เลยว่าเราจะแก้ปัญหาให้ใคร แล้วก็ไป research มาด้วยว่า user experience เขาได้ ทีนี้ผมมี 2คำถาม คำถามแรกคือ น้องบอกว่า target group กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นการล้มด้านหลัง มีอะไรมา back up ไอ้ assumption นี้ไหมนะครับ นี่คือคำถามแรก คำถามที่ 2 airbag ในกรณีนี้จะต่างกับรถยนต์นิดนึง รถยนต์นะครับ รถมันชนแล้ว แต่ว่าแรงกระแทกยังไม่มาถึงเรา airbag ทำงานก่อนเพื่อ protect เรา แต่กรณีนี้ มันต้องเกิดก่อนการกระแทกถูกไหมครับ ไอ้ ที่น้องคิดไว้เนี่ยเทคโนโลยีมันจะรู้ได้ไงว่ากำลังล้ม แล้ว airbag ทำงานทันก่อนกระแทก อันนี้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยนะครับ
ค่ะก็คือจากที่เราโชว์ไปแล้วนะคะว่าทำไมมันต้องเป็นสะโพกเพราะว่าจาก research ที่เรารวบรวมมาเนี่ยส่วนใหญ่คือเขาวิเคราะห์พฤติกรรมคนแล้วว่าจะมีแนวโน้มล้มไปข้างหลังมากกว่าค่ะ เราก็เลยเอามา จาก research นั้นนะคะว่ามาเป็น proof หนึ่งว่ามันพิสูจน์ได้ค่ะ
ส่วนข้อที่2นะครับมันเป็นการวัดความเร่งครับเซ็นเซอร์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นการวัดความเร่งก็คือในมุมองศาในการล้มอะครับก็เลยสามารถวัดได้ก่อนที่จะถึงพื้นแล้วก็ตัวแก๊สก็จะไหลออกมารองรับได้ก่อนครับ
อันนี้มีผลการทดสอบออกมาไหมครับ หรือว่าเป็น assumption เฉยๆ
เป็นการทดลองเองครับในการล้มเองการเก็บสถิติเอาเองครับตอนนี้ที่ใช้อยู่
จริงๆจริงๆมีเทคโนโลยีนี้ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะแต่ว่ามันแบบราคาค่อนข้างสูงอะไรอย่างนี้เราก็เลยไป feel เหมือน re-engineer เขามาแล้วเขาใช้มอเตอร์ก็คือหลักๆก็จะเป็น ขอโทษค่ะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการเคลื่อนเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอะค่ะ แล้วมันจะตรวจจับได้เร็วมากแบบเกิดขึ้นภายในแบบเสี้ยววิอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
ผมว่าทีมนี้ครับที่สำคัญที่สุดเลยคือจุดนี้ เพราะว่าถ้ามันเป็น false negative เนี่ยอยู่ดีๆมันทำงานขึ้นมาเองเขาแค่กำลังจะนั่ง มันก็คงไม่ได้เขาเสียเงิน 2,000 บาทเหมือนที่ป้าป้อมถามใช่ไหม แต่ในทางกลับกันถ้าเขาล้มขึ้นมาจริงๆแล้วมันไม่ทำงาน เราก็น่าจะโดน sue จากญาติเขาแน่นอนนะครับเพราะงั้นก็อยากจะฝากว่าตรงนี้คือจุดสำคัญที่สุดเลย ส่วนที่เหลือผมว่ามันน่าจะทำได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ขอบคุณ ทีมหลานม่า